สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Zodiac นะคะ ช่องที่ให้ความรู้และสาระทางด้านของโหราศาสตร์ไทยและก็โหราศาสตร์จีนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูดวงคนดังกันต่อกันนะคะ โดยอยู่ในส่วนของ Copper Chinese สมพงษ์ชงฮะนะคะ โดยทางช่องนำเสนอของความสมพงษ์ของธาตุทั้งห้านะคะ รวมจนถึงลักษณะของโงเห้งและก็สิบสองนักษัตริย์นะคะ ของการจับคู่นะคะ เป็นลักษณะของตัวหนังสือจีนในการนำมาพยากรณ์นะคะ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าสี่แถวโป้หยีนะคะ ก็คือ เป็นลักษณะของตำแหน่งปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดแล้วก็ เวลาเกิดนะคะ เข้ามาประกอบในเรื่องของการวิเคราะห์ดวงชะตากันนะคะ ในสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาดูดวงของ ผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเธอเก่งหลายเรื่องนะคะ ในเรื่องของการเรียนก็ดีนะคะ ในเรื่องของงานที่ทำก็ดีนะคะ ถึง แม้จะเป็นจังหวะช่วงชีวิตนะคะ ที่เป็นเรื่องของโอกาส บางครั้งการที่มาจากตระกูลดีก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาด้วยนะคะ การที่มีพื้นดวงชะตาที่ดีนะคะ จังหวะชีวิตที่ดีก็จะเป็นส่วนประกอบในชีวิตด้วยนะคะ ถึงแม้จะมาจาก ตระกูลที่ดี นามสกุลมีชื่อเสียง แต่ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นจากตัวเราเองนะคะ หรือตัวตนของความเป็นบุคคลท่านนั้นๆนะคะ ความสำเร็จนอกจากการได้รับโอกาสในพื้นฐานแรกจากการมี ครอบครัวที่ดีนะคะ ครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่หรือการมีรากฐานรากแก้วที่ดี อันนั้นเป็นเรื่องของการศึกษา แต่ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นมาจากตัวตนดวงชะตาของคนนะคะ อันนั้นเราแยกไปทีละส่วนกันในเรื่องของการสร้างความสำเร็จในชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงของน้องชิชานะคะ หรือคิตตี้กันนะ ว่าดวงชะตาของเธอกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในดวงนั้นนะมันเป็นยังไงนะคะ เพราะการที่เรานำดวงของคนที่ประสบความสำเร็จ คนดัง คนที่ชีวิตเนี่ยนะคะ ได้ทำแล้วก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตในการเดินดวงก็ดีที่สร้างโอกาสในชีวิต และความสำเร็จเนี้ยเกิดขึ้นมาได้เนี่ยนะคะ นอกจากความ อุตสาหะของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็รวมจนถึง ความที่ ต้องการที่พัฒนาตัวเองและสร้างความสำเร็จตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญเข้าประกอบด้วย เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราจะประสบความสำเร็จได้นอกจากตัวเราแล้ว ดวงชะตาด้วย ตัวเราการที่เรามีดวงชะตาที่ดี การที่เรามีบุคลิก ที่เหมาะสมกับอาชีพการงานนั้นๆรวมจนถึงโอกาสที่เราได้รับจากสิ่งที่เป็นไปในความที่เป็นตัวเรานะคะเข้ามาประกอบกัน ใครจะรักจะชอบชีวิตจะประสบความสำเร็จนะคะก็คือการที่ present ตัวเราเพราะว่าสิ่งที่เป็นตัวเรามันเปลี่ยนไม่ได้ถามว่าบางคนทำไมนิสัยเปลี่ยนแปลงไปนิสัยเปลี่ยนแปลงไปตามจังหวะช่วงชีวิตนะคะหลายคนอาจจะยังงงว่าทำไมสมัยก่อนเราคบเพื่อนเพื่อนเป็นแบบนี้ทำไมปัจจุบันไม่เจอกันห้าปีสิบปีคนที่เราคบทำไมนิสัยเปลี่ยนไปอันนั้นถ้าเรามองเป็นลักษณะของโดยทั่วไปก็คือประสบการณ์ในชีวิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหล่อหลอมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าถามในเรื่องของดวงเราก็จะพูด ได้อย่างเต็มปากว่าช่วงชีวิตเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของรากแก้วในดวงหนึ่งในส่วนของช่วงชีวิตหนึ่งนะคะเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงของน้องชิชาหรือคิตตี้นะคะอมาตยกุลกันนะคะ เธอเกิดเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะคะ ปีเกิดนะคะธาตุน้ำนะคะนักษัตรกาเดือนเกิดนะคะธาตุดินนักษัตร มะแม่นะคะส่วนวันเกิดนะคะธาตุดิน นักษัตรมะเมีย วิเคราะห์ดวงกันเลยนะคะดวงแบบนี้ เข้าหลักฮะนะคะราศีล่างตำแหน่งวันเกิดกับเดือนเกิดเป็นพื้นที่ธาตุไฟส่งเสริมให้กับดวงชะตาตำแหน่งเดือนนะคะเป็นตำแหน่งรองคือธาตุเดียวกันนะคะธาตุแรกคือธาตุวันชะตาเกิดนะคะเป็นธาตุดินใหญ่นะคะก็คือดินเอียงตำแหน่งเดือนเกิดเป็นดินอินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ เป็นตัวของตัวเองที่สุดคือธาตุตัวเองนะคะแต่เป็นคนที่ สามารถอารมณ์อร่วยและก็สามารถเปลี่ยนจากความแข็งและเป็นความอ่อนได้เพราะฉะนั้นน้องชิชาจะเป็นคนที่มีอารมณ์ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์ตามรูปแบบ ในการปรับเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งปีชะตาเกิดกับวันชะตาเกิดเข้าหลักหากันเป็นกลายเป็นเข้าความสัมพันธ์ตำแหน่งปีเดินทางไกลนะคะจะก็ประสบความสำเร็จไปเรียนต่างประเทศก็จะประสบความสำเร็จจะเป็น ภาวะที่ทำอะไรจะได้รับโอกาสที่ดีและพร้อมที่จะแปรธาตุสร้างเข้าสู่ความสำเร็จนะคะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการไปทำอะไรใหม่ๆจะเป็นการสร้างรูปแบบคอลเลกชันและทำให้เธอเติบโตและประสบความสำเร็จนะคะเหมือนกับชีวิตถ้าเปลี่ยนไปทำอีกแบบหนึ่งและพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆจะสร้างความสำเร็จให้กับดวงนะคะลักษณะพื้นดวงเป็นแบบนั้นเรียนอยู่ที่หนึ่งไปเรียนอยู่ต่างประเทศก็จะประสบความสำเร็จเติบโตเป็นคิงคำว่าคิงเนี่ยในจุดนี้ก็คือจะสร้างโอกาสนะคะ เหมือนกับคนสอบได้ท็อปหรืออยู่ในห้อง A หรือได้ตำแหน่งดีหรือได้โอกาสที่ดีการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดความสำเร็จยิ่งเป็นเรื่องของการเดินทางไกลเกิดที่หนึ่งไปประสบความสำเร็จในที่หนึ่งนะคะยิ่งต่างถิ่นต่างแดนจะสร้างโอกาสและความสำเร็จหรือรูปแบบการเรียนถ้าเรียนแบบหนึ่งแล้วไปประสบก็จะประสบความสำเร็จอีกรูปแบบหนึ่งเพราะสามารถที่จะเรียนรู้และปรับตัวได้เป็นอย่างดีลักษณะดวงเป็นแบบนี้นะคะคราวนี้เรามาดูพื้นดวงกันพื้นดวงในส่วนแรกนะคะเธอเดินตัวแรกเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ธาตุทองอาจจะไม่ส่งเสริมกับดวงแต่ส่งเสริมกับเรือนชะตาเกิดนะคะตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งที่ความมานะบากบั่นนะคะเพราะเป็นพื้นที่กลุ่มธาตุทองส่งเสริมตำแหน่งปี เรียนทางไกล มักจะเป็นคนที่เก็บเกี่ยวความรู้ความสามารถแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวสร้างความสำเร็จนะคะก็หมายถึงว่า ดูเหมือนจะไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเมื่อ ลงตัวที่จะทำอะไรแล้วสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้เป็นอย่างดีคราวนี้ณเวลานี้เดินเป็นพื้นที่ธาตุน้ำนะคะเดินพื้นที่ธาตุน้ำเรามาดูกันนะคะเป็นตำแหน่งช่วงอายุที่ ยี่สิบเอ็ดปีนะคะปัจจุบันน้องคิตตี้หรือชิชาเนี่ยนะคะเธอเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถ้า ห้าหกก็ยี่สิบปีนะคะบวกไปอีก ปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปี ยี่สิบแปดปีปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบแปด ปีเดินธาตุนี้นะคะ ยังอยู่ในธาตุนี้ยังไม่ถึง สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด จะอยู่ทางนี้เพราะฉะนั้นเหลืออีกสามปีเธอจะเดินตำแหน่งธาตุกุลนะคะก็เข้าหลักฮะอีกเพราะฉะนั้นณเวลานี้เราจะดูที่ตำแหน่งตัวนี้นะคะกับพื้นดวงเข้าสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นผลงานของเธอจะสร้างความสำเร็จนะคะชีวิตเธอเริ่มรุ่งโรจน์สุดๆช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจนถึง สามสิบเอ็ด ปีนะคะถามว่ารุ่งโรจน์สุดๆแต่ช่วงอื่นจะไม่ดีหรอก็ดีไปครั้งคนละรูปแบบนะคะตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไม่เรื่องของการลงทุนหรือต้องการที่จะทำอะไรถือว่าเป็นแนวทางที่จะสร้างความสำเร็จบวกกับเป็นพื้นที่กลุ่มธาตุทองที่แข็งแรงของเรื่องของทรัพย์ลงทุนลงแรงอะไรแล้วแต่พัฒนารูปแบบอะไรต่างๆจะสร้างความสำเร็จตำแหน่งนี้เป็นเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนนะคะแบ่งสรรปันส่วนหมายถึงเมื่อเธอทำอะไรอาจจะมีเรื่องของการแบ่งปันนะคะจากรายได้แบ่งปันจากสิ่งที่ได้มาอาจจะได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่จะเป็นการสร้างโอกาสและความสำเร็จและความยิ่งใหญ่เป็นคนที่ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ บางครั้งการลงทุนลงแรงไปจะสร้างโอกาสและความสำเร็จตำแหน่งนี้ยังได้รากแก้วที่ดีสำหรับตำแหน่งปีเกิดด้วยก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนให้โอกาสในชีวิตนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีให้กับพื้นดวงเลยนะคะเมื่อเข้าสู่อายุ สามสิบเอ็ด ปีเดี๋ยวเราพูดกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ สามสิบเอ็ด ปีนี้เข้าหลักฮาจะมีความแข็งแรงให้ตัวเองจะเป็นคนลงทุนลงแรงและก็เป็นคนจัดการบริหารได้ มีการพัฒนามากขึ้นถามว่าตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเพราะตำแหน่งนี้เนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้เป็นรากแก้วแต่จะแข็งแรงด้วยตัวเองแต่จะเป็นตำแหน่งที่แข่งขันนะคะตำแหน่งรับทรัพย์สองตำแหน่งเพราะจากการที่มีประสบการณ์และจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเธอในช่วงจังหวะชีวิตนี้นะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามา อ่ะมาวิเคราะห์ดวงเธอกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้ เนี่ย เป็นศิลปินตั้งแต่เด็ก เธอสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้อย่างดีก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่เริ่มต้นนะคะและเป็นพื้นที่แข็งแรงมีคนให้โอกาสนะคะถามว่านอกจากการมาจากตระกูลที่ดีแล้วยังจะต้องเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองด้วยนะคะเรื่องของ การเกิดของคนเรานะคะถ้าเราเกิดมาในตระกูลที่ดีมีนามสกุลโด่งดังก็แสดงถึงว่าเรามีบุญเก่าส่งเสริมมามี พันธะร่วมกันกับ วงตระกูลนะคะเลยส่งเสริมการเกิดนะคะได้รับโอกาสที่ดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ดีนะคะการได้รากแก้วมีคนผลักดันนะคะรวมจนถึงชีวิตของคนเราที่สำคัญที่สุดนะคะการได้รับโอกาสที่ดีการมีครอบครัวที่ส่งเสริมนะคะบวกกับมีดวงชะตาที่ดีจะเป็นเรื่องที่สร้างความสำเร็จให้กับชีวิตแต่ถ้าคนเราไม่มีสามอย่างเราอาจจะต้องมาสร้างหลังจากการเกิดการเติบโตการเรียนหนังสือจบนะคะชีวิตทุกคนต้องดิ้นรนและก็ตามจังหวะนะคะชีวิตบางคนเกิดมาเพื่อสร้างผลงานชีวิตบางคนเกิดมาเพื่อเสวยบุญเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราทุกคนไม่เหมือนกันนะคะนี่เป็นลักษณะของรูปแบบของการปรับเปลี่ยนตัวเองและสร้างความสำเร็จรวมจนถึงการมีพื้นฐานรากแก้วที่ดีด้วยนะคะถามว่ารากแก้วที่ดีจากตำแหน่งเดือนเกิดนะคะเดือนเกิดคืออาชีพการงานนะคะพ่อแม่นะคะวงตระกูลก็คือตำแหน่งตรงนี้นะคะเป็นตำแหน่งรากแก้วให้กับ คุณพ่อคุณแม่นะคะถึงจะสามารถมาส่งเสริมถึงลูกนะคะตำแหน่งทั้งหมดสามตำแหน่งในดวง และที่สำคัญคือตำแหน่งเวลาเกิดตำแหน่งเวลาเกิดสำคัญไหมในการวิเคราะห์ดวงสำคัญในลักษณะของบุคลิกลักษณะนิสัยแล้วก็การพัฒนาตัวเองอันนั้นเราจะแยกไปอีกส่วนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นหลักหลักมาเดิมนะคะต้องตำแหน่งที่ปีตำแหน่งที่เดือนแล้วก็วันชะตาเกิดตรงนี้จะเป็นสำหมดรากแก้วสามแถวนี้สำคัญนะคะเพราะแถวที่สี่จะเป็นเรื่องของลูกหลานแล้วก็ตัวของเราในความคิดบั้นปลายเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์ทั้งหมดสามแถวส่วนแถวที่สี่เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดูนะคะแต่ถ้าสำหรับบางคนที่เขาจะดูแบบครบวงจรเขาก็จะต้องมีตรงจุดนี้ด้วยเพื่อจะได้รู้ชีวิตบั้นปลายกับการสืบเผ่าพันธุ์หรือการมีลูกหลานรวมจนถึงโอกาสในชีวิตความสุขความสมหวังเพราะตำแหน่งนั้นจะไปเกี่ยวเรื่องของความสุขสมหวังและก็ลูกหลานนั่นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะประเภทของรูปดวงกับนักษัตริย์นะตำแหน่งนี้นะคะแข็งแรงด้วยตัวเองนั่งตีอวงนะคะมีความมั่นใจนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกและเป็นคนที่ ควบคุม ตัวเองและควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะและเป็นเพศหญิงที่เป็นธาตุเอียงด้วยนะคะหมายถึงเธอจะสามารถจัดการบริหารทุกอย่างได้เป็นอย่างดีดวงแบบนี้คือดวงแข็งนะคะ สามารถจัดการระบบแล้วก็ ถึงแม้งานจะยุ่งยากแค่ไหนเธอจะสามารถอยู่ในระบบได้นะถ้าดวงแบบนี้นะคะเดือนชะตาเกิดกับปีนะคะ ตำแหน่งปีเนี่ยราศีล่างเป็นรากแก้วให้กับเรือนชะตาเกิดนะคะแล้วตำแหน่งเรือนชะตาเกิดนั่งกู่ทรัพย์ของตำแหน่งปีด้วยนะคะก็หมายถึงทรัพย์สมบัตินะคะอยู่ที่ตำแหน่งเรือนชะตาเกิดและเป็นพื้นที่ให้กับความสำเร็จให้กับวันชะตาเกิดอันนี้เป็นรากแก้วที่ส่งในดวงนี่ลักษณะของรูปดวงมาสุดท้ายนะคะช่วงเดินดวงเนี่ยเป็นตำแหน่งพื้นที่ธาตุทองนะคะณเวลานี้แต่พื้นที่ธาตุทองเป็นพื้นที่ที่ดีของเรื่องของการเงินนะคะและการเงินตำแหน่งนี้กลายเป็นตำแหน่งของดวงแล้วเพราะว่าเรื่องของจังหวะช่วงชีวิตเนี่ยจะเป็นเรื่องของชีวิตของเรานะคะส่วนพื้นดวงนะคะจะเป็นลักษณะของโครงสร้างครอบครัวโครงสร้างโอกาสในชีวิตนะคะและมาตำแหน่งนี้ที่ช่วงอายุระดับสามสิบเอ็ดอย่างที่อาจารย์พูดไปนะคะก็จะกลายเป็นว่ารากแก้วตำแหน่งปีนะคะหมายถึงการลงทุนลงแรงต่างถิ่นต่างแดนรวมจนถึงการรวมตัวนะคะก็จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเธอเองในการที่ การจัดการระบบนะคะเพราะฉะนั้นเธอจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีและเรื่องของการสร้างระบบได้เป็นอย่างดีในดู ในอนาคตของเธอนะคะว่าน้องชิชาคิตตี้เนี่ยนะคะเธอจะมีรูปแบบของงานที่ออกมาเนี่ยซึ่ง จะเป็นอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเข้าหลักสัมพันธ์หลักฮักก็แข็งแรงด้วยตัวเองก็เดินดวงชะตาค่อนข้างดีแต่จะมีช่วงจุดช่วงอายุสี่สิบเอ็ดนะคะอันนี้เข้าหลักชงนะคะอันนั้นเดี๋ยวมันเป็นเรื่องระยะยาวสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะทุกคนจะมีช่วงจังหวะชีวิตที่เข้าหลักห้าและหลักชงตามจังหวะเกณฑ์ดวงชะตานะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เรื่องของโงเ่เฮงกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะโงเ่เฮงในหญิงและชายจะดูกัน ซ้ายผู้ชายเนี่ยจะนับทางซ้ายนะคะส่วนผู้หญิงจะนับทางขวาก่อนนะคะแต่ตรงแกนแกนกลางจะเหมือนกันตั้งแต่ช่วงอายุสิบหกนะคะสิบหก นะคะ สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าตำแหน่งนี้จะเป็นแต่เขาเรียกว่า สิบสามดาในชีวิตของคนเรานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะเกณฑ์ตรงนี้ห้ามมีสิวมีฝ้ามีอะไรที่ไปขัดขวางหรือมีเส้นก็อาจจะทำให้เกิดปัญหานะคะเส้นพวกนี้เคยมีจังหวะหนึ่งของช่วงดวงชะตาของบิลเกตคนดังนะคะจะมีช่วงเส้นตรงจุดนี้ช่วงนั้นเขาลงทุนแล้วเขาขาดทุนแต่เป็นแค่รอบปีเดียวนะคะเพราะมันอยู่ตรงจุดกึ่งกลางส่วนตำแหน่งอื่นในดวงชะตาเขาดีก็คือเขาจะล้มแค่ปีเดียวบางคนจะล้มยาวบางคนจะล้มสั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาแล้วก็เส้นที่ลักษณะของโครงสร้างใบหน้าต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามา อ่ะ มาดูที่โง่เฮงเธอกันนะคะ หน้าผากดีนะคะหน้าผากโหนกผู้หญิงหน้าผากแบบนี้เนี่ยจะได้รับโอกาสที่ดีจมูกเป็นแท่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่เก็บตัวนะคะเป็นคนที่จมูกไม่บานจะเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะแววตานะคะเป็นคนที่ นิ่งนะคะ ตาขาวตาดำชัดเจนแต่จะเป็นคนที่อารมณ์สุนทรีนะคะคำว่าอารมณ์สุนทรีคือแววตาของเธอจะนิ่งเป็นลักษณะของ มีเรื่องของจินตนาการเยอะเพราะแววตาจะค่อนข้างที่จะเป็นในเรื่องของ การสื่อสารของทางด้านจินตนาการเพราะคนที่มีแววตาแบบนี้นะคะเป็นลักษณะของคนที่มีจินตนาการจะโดดเด่นในด้านของการใช้ความคิดการวางระบบแบบจินตนาการและการสังเกตคนแบบที่ไม่ให้ผู้อื่นรู้เธอจะเป็นคนที่มีอะไรอยู่ในตัวเองมีเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็คิดอะไรค่อนข้างที่จะ วางเอาไว้ที่ทำให้อีกฝ่ายไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรนะคะเพราะว่าเธอมีแววตาที่นิ่งจากภาพที่มองนะแล้วก็รวมจนถึงผลงานหรือแสดงออกทางสีตาจะรู้สึกจะเห็นไฝที่บริเวณลูกตาของใกล้ๆตานะคะของน้องชิชาตรงมุมเนี่ยนะคะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะเป็นภาพบางภาพนะบางภาพก็ไม่เห็นแต่มันเรื่องของการแต่งหน้าบางทีก็ไม่เห็นเธอจะมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของ การใช้อารมณ์จินตนาการนะคะเอาล่ะ ถ้าถามเรื่องของรูปหน้าอะไรต่างๆหน้าผากดีเนี่ยมีชัยไปแปดสิบนะคะในเรื่องของปฐมวัยในเรื่องของการสร้างความสำเร็จนะคะโหนกแก้มค่อนข้างมีแก้มมีเนื้อนะคะเป็นเรื่องของการตัดสินใจค่อนข้างเด็ดขาดแล้วก็เป็นคนที่ มี ความคิดเป็นตัวตัวเองสูงนะคะลักษณะ บวกกันถึงรูปโครงทรงใบหน้านะคะนี่เราไม่ได้เห็นด้านข้างถ้าเห็นด้านข้างก็จะมองว่าลักษณะของการมีเนื้อนะคะเป็นคนที่ชอบวางแผนระบบงานได้ดี ในชีวิตนะคะจะมีการวางแผนระบบงานได้ดี คิ้วถือว่าดีนะคะแต่ถ้าเรามองภาพไม่ได้แต่งหน้าหางคิ้วไม่มีก็คือมี พี่น้องค่อนข้างน้อยหรือมีไม่เยอะถึงแม้จะมีเครือญาติใหญ่แต่จะมีเป็นพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะถ้าสำหรับในกรณีที่มีญาติพี่น้องเยอะแต่จะเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวเยอะแต่ถ้ามีญาติพี่น้องพี่น้องในครอบครัวตัวเองน้อยนะคะก็จะเป็นลักษณะของ แต่ช่วงด้านหน้าเข้มนะคะปลายอ่อนเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวในเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ชอบอยู่ อยู่อยู่โดดเดี่ยวก็คือเหมือนกับจะเป็นเรื่องของการชอบอยู่อย่างสันโดษนะคะลักษณะโครงสร้างแบบนี้จะเป็นแบบนี้นะคะเอาล่ะ มาดูที่ปีกันนะคะเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นซีซั่นสามของเด็กใหม่นะคะอาจารย์ก็ดูผลงานเรื่องนี้เหมือนกันสนุกนะคะ อ่าเป็นลักษณะแนวการ์ตูนญี่ปุ่นนิดนึงนะคะเรื่องเด็กใหม่ก็ถือว่าเป็นแนวใหม่ๆที่ สร้างรูปแบบที่น่าสนใจนะคะทำให้คิดถึงการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยก่อนนะคะที่เคยดูนะคะที่เคยอ่านก่อนที่จะมาเป็นละครหรือซีรีส์เกาหลีสมัยก่อนจะเป็นลักษณะของหนังสือการ์ตูนนะคะเราก็จะซื้อมาอ่านแล้วก็จะมีแนวทางความคิดเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยประเทศของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของลักษณะประเทศเป็นดาวมฤตยูในเราพูดถึงดวงไทยนิดหนึ่ง ประเทศญี่ปุ่นเป็นดาวมฤตยูในเรื่องของความคิดในเรื่องของจินตนาการเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีภาวะของความหลุดโลกหลุดโลกก็คือเขาจะมีจินตนาการหรือ เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีรวมจนถึง เรื่องของความคิดถ้าถามว่าตอนนี้ญี่ปุ่นอาจจะยังพัฒนาน้อยไปกว่าเกาหลีจริงๆแล้วรากแก้วของการพัฒนามาจากญี่ปุ่นนะคะ ในส่วนนี้ตอนนี้ญี่ปุ่นเป็น สภาวะของคนสูงวัยถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นดาวมฤตยูเนี่ยหมายถึงดาวชราด้วยนะคะก็คือดาวผู้ใหญ่นะคะดาวคนที่อายุมากนะคะแล้วก็จะเป็นดาวที่อายุยืนและจะเป็นดาวที่รักสันโดษนะคะแล้วก็จะเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์คนเพราะฉะนั้นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นประเทศที่ค่อนข้างสันโดษจะไม่ค่อยยุ่งกับใครนะคะลักษณะประเทศเขาแต่เป็นหัวทางก้าวหน้าและเทคโนโลยีแล้วก็รวมถึงการค้านะคะ แม้แต่แอปพลิเคชันต่างๆก็เริ่มต้นมาจากญี่ปุ่นและเกาหลีนำไปพัฒนาหลายต่อหลายครั้ง รวมจนถึงบิตคอยน์ก็มาจากญี่ปุ่นนะคะ คราวนี้ เรามาวิเคราะห์ดวงของน้องชิชากันเดี๋ยวจะกลายเป็นการไปวิเคราะห์เรื่องสถานการณ์อื่นๆแทนนะคะดวงน้องชิชานะ ปีที่แล้วอาจจะอาจจะยังไม่ค่อยมีผลงานปีหกสามนะคะเพราะชงนะคะ แต่ก็ยังได้พื้นที่ที่ดีก็คือยังมีผลงานเก่าที่คนเขานิยมแต่ก็อาจจะ ไม่ค่อยโดดเด่นนักแต่เป็นพื้นที่ที่ดีกับเรื่องของการงานนะการงานโดดเด่นแต่ตัวเองเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างที่ยังไม่ค่อยโดดเด่นเพราะว่าภาคสองซีซั่นสองเนี่ยอาจจะยัง กลายเป็นมี บุคคลที่สามโผล่ขึ้นมานะคะบทมันก็เลยจะ คลายออกไปอีกมุมหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็ยังเข้าหลักหัวนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเริ่มโอเคขึ้นนะคะ หกสิบห้า หกสิบหก นะคะจะเป็นพื้นที่กลุ่มธาตุไฟนะคะเข้าหลักห้าและเป็นพื้นที่ธาตุไม้พื้นที่ที่ดีกับดวงชะตานะคะแต่ถ้าถามถึงตำแหน่งปีเนี่ยก็ยังโอเคนะเพราะได้ตำแหน่งพื้นที่ที่ดีสองปีซ้อนแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจะโดดเด่นในเรื่องของผลงานได้เกี่ยวกับเรื่องของงานทางด้านต่างประเทศนะคะถ้างานที่ทำอยู่ในปีสองปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นปีที่สร้างโอกาสทางแดนไกลนะคะถึงจะเข้าหลักชงนะคะการชงคือการเคลื่อนไหวการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะคะและมาปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นพื้นที่ธาตุทองเนี่ยเข้าหลักห้ากลับไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของหลักห้าหลักชงเนี่ยสำคัญนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าดีกว่าปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลาย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายคนคงงงว่าทำไมหลักชงไม่หลักชงกับ กับดีกับ หลักห้ากับไม่ดี เพราะห้าแล้วเป็นพื้นที่ที่ไม่ดี แต่ถ้าชงนะคะ การชงคือการปรับเปลี่ยน รูปแบบนะคะ การชงคือการที่มีเหตุของการเปลี่ยนแปลงและสร้างโอกาสใหม่นะคะ เพราะว่ากลุ่มชงนี้เป็นกลุ่มลบ กลุ่มการชงเนี่ยมีทั้งหมด สามจำพวกนะคะ แล้วก็มีกลุ่มเฮงหนึ่งเป็นทั้งหมดเป็นสี่ กลุ่มชงมีแบ้ลกกุยนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นชง ลกคือการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลง ทำอาชีพหนึ่งก็จะไปเปลี่ยนเป็นอีกอาชีพหนึ่ง เปลี่ยนรากฐานรากแก้วเปลี่ยนสถานที่นะคะ ส่วนแบ้แบ้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวการพลิกหน้าดิน การโยกย้ายที่อยู่การ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คาดฝันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมีเหตุเข้ามาหา ให้เกิดสถานการณ์ปรับเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดฝันนะคะ ส่วนแบ้นะคะ จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการที่จะต้องสัญจรทำโลจิสติกนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอาชีพมันจะมีลักษณะของแบ้แล้วก็ลกแล้วก็กุยตามเปลี่ยนแปลงตามจังหวะนะคะ เหตุการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามรูปดวงตามจังหวะชีวิตตามเกณฑ์ดวงชะตา แต่ดวงของน้องชิชาเดินนักษัตริย์นะคะ จอนะคะเป็นกลุ่มทรัพย์นะคะของตำแหน่ง วันชะตาเกิด และเป็นพื้นที่เข้าหลักห้าเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสก็คือ การมี รูปแบบของงานจากอารมณ์จินตนาการนะคะ ถ้าเป็นบุคคลเขียนนิยายหรือวางรูปแบบของงานเสื้อผ้าแพทเทิร์นต่างๆ จะเป็นการสร้างโครงสร้างและสร้างความสำเร็จให้กับดวงนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้คงจะมีความยาวพอสมควรแล้วนะคะ ช่วงนี้สาม สามคลิปนี้ที่จะลงเนี่ยนะคะ คลิปที่ลงเนี่ยช่วงนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ อาจจะฟังฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมคลิปแต่ละคลิปช่วงนี้ยาวที่ยาวเพราะว่ามันกลายเป็นสตอรี่ที่จะต้องอธิบายค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ใครสนใจดาราท่านไหนอยากให้มาวิเคราะห์ก็เขียนคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้ไม่ได้ปิดฟิวเจอร์ความคิดเห็นนะคะ แต่ส่วนที่จะติดต่อส่วนตัวเดี๋ยวอาจารย์จะลงที่ด้านล่างให้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของการดูดวง ส่วนเรื่องจะทำเกี่ยวกับเรื่องของคอร์สอะไรต่างๆ เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำหนังสืออะไรสักก่อน เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งอยู่นะคะ ว่าขอจัดลำดับงานของตัวเองก่อน เพราะว่างานเข้ามาพร้อมกัน รวมจนถึงจะต้องเรียนรู้เรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆ มันก็เลยกลายเป็นว่า อยู่ในสภาวะของการที่จะต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่าง แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในทางเทคโนโลยีนะคะ เชื่อได้ว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำ YouTube ก็ดี ทำเฟซก็ดี ทำ Instagram คุณคงจะต้องเรียนรู้มากขึ้นในช่วงของโควิด การเกิดโควิดทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงโดยการที่จะต้องเรียนรู้ทางเทคโนโลยีเพื่ออยู่ให้ได้กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงนี้จะกลับไปที่จุดเดิมไหม หลายต่อหลายคนเคยพูดว่าทุกอย่างเมื่อกลับไปอยู่สภาพเดิม ทุกอย่างจะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิม มนุษย์เรามีการพัฒนาขึ้น แต่ยังมีรากแก้วเหมือนเดิม คำว่ารากแก้วเหมือนเดิมก็คือการกินอะไรทุกอย่างยังคงสภาพพื้นฐานเดิม แต่มีการพัฒนารูปแบบนะคะ อย่างเช่นอาหารก็จะมีการพัฒนารูปแบบเพื่อสร้างราคา ถ้าถามในเรื่องของการพัฒนาทางด้านความคิด เมื่อมีดิจิตอลเข้ามา คนเรายังมีความคิดพื้นฐานยังมียังมีความเป็นคงเดิม แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ความคิดพื้นฐานคงเดิม แต่มีการพัฒนาก้าวขึ้น และใช้อุปกรณ์ที่มาจากเทคโนโลยีเข้ามาประกอบ บางครั้งคนที่อยู่ในระบบเก่า อาจจะตามไม่ทันกับระบบใหม่ มันคือการที่จะต้องเรียนรู้ชีวิตของคนเราไม่เคยหยุดที่จะเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้คงมีความยาวพอสมควรแล้ว สามารถติดตามนะคะ ข้อมูลดีๆทางด้านในส่วนเพจของ Facebook ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำ Instagram ช่วงนี้ยุ่งอยู่นะคะ ต้องออกแบบรูปแบบนิดนึง เพื่อให้เข้า Instagram ให้ดูสวยงาม ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะช่วงนี้ยุ่งๆยังไม่ได้ present ออกมาโดยตรงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็เขียนด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ